ครับ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คือก็จะพูดถึง กรณีซื้อโทรศัพท์ครับ ก่อนเราจะซื้อสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ราคาแพงๆสักเครื่องหนึ่งนะ อยากให้น้องๆ หรือเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลองตั้งสตินิดนึงครับ แล้วก็ ลองทบทวนดูก่อนว่าการที่เราจะซื้อโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งเนี่ย เราต้องการใช้อะไรบ้าง เราต้องตั้งโจทย์คำถามไว้กับตัวเองว่า เราต้องการใช้อะไรบ้าง ในการซื้อโทรศัพท์ เครื่องเนี่ย ที่เราจะซื้อเนี่ย เราต้องการใช้อะไรบ้าง แอปพลิเคชันอะไรที่เราต้องการใช้เนี่ย เรา list มาออกมา แล้ว เราก็ พอเรา list ออกมา list รายการที่เราต้องการใช้ที่เราจำเป็นที่สุด เนาะ แล้วคราวนี้เราก็มาหา โทรศัพท์รุ่นที่ถูกที่สุดครับ แต่ตอบโจทย์ของเราได้เยอะที่สุด อย่าไปตามแฟชั่นเลยครับ อย่าไปตามแฟชั่น อย่าไปใช้เครื่องแพงๆเลย คือบางทีมันก็แพงเกินไปนะ พอเราซื้อมาก็มีเหมือนตัวผมเองก็มีความรู้สึกว่า เราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันทั้งหมดเลยนะ เราใช้แค่ น้อยมาก เหมือนบางคนเนี่ยก็ใช้แค่ เฟซ ไลน์ นิดๆหน่อยๆครับ ก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ แต่ เงินที่เราเสียไปนี่คือหลายหมื่น แล้วอีกอย่างปัจจุบันเนี่ย โทรศัพท์ดีๆ ราคาถูกๆก็ออกมาเยอะนะ มีการแข่งขันกันสูง พอการแข่งขันสูง สินค้าผลิตออกมาเยอะ ราคาก็เริ่มตก เริ่มตก เริ่มตก มันเพื่อแข่งขันทางราคา กัน ก็จะมีสมาร์ทโฟนรุ่นดีๆ แต่ราคาไม่สูงมากมาให้เราเลือก เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าอย่ายึดติดกับรุ่นหรือกระแสสังคม ให้ยึดติดกับ สิ่งที่เราจะใช้งานมัน อย่าลืมว่าโทรศัพท์เราซื้อมาเนี่ย คือเงินเรา โทรศัพท์ต้องมาเป็น ยังไงเขาเรียกว่าเป็นเพื่อน เป็น เครื่องอำนวยความสะดวกเรา ไม่ใช่มาเป็นภาระ บางคนถึงขนาดต้องเป็นหนี้เป็นสินเพื่อไป ซื้อโทรศัพท์เครื่อง 3-4 หมื่น ก็กลายเป็นว่าเราต้องเป็นทาสมัน เราต้องคอยดูแลมันอย่างดี คอยผ่อน คอย เสียดอกเบี้ย ซึ่งความคุ้มค่าไม่เกิดอะครับ มันไม่เกิดความคุ้มค่าเลยในจุดนี้เนาะ เพราะนั้นอยากแนะนำ ทุกคนเลยนะครับผมว่าก่อนที่จะเลือกซื้อโทรศัพท์สักเครื่อง ให้ตัดสินใจดีๆ ดูความจำเป็น เป็นอันดับแรก นะครับผม แล้วก็ดูเรื่องราคา เรื่องความทนทาน ปัจจุบันเครื่องละ 3-4 พัน เครื่อง 5,000 ก็หรูแล้วนะครับ ปัจจุบัน เหมือนตัวผมเองในปัจจุบันก็ ใช้อยู่ก็เครื่องนึงไม่เท่าไหร่เองนะ หลักพันเองนะ เพราะนั้น อยากฝากเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับจากเพื่อนจากพี่จากน้องคนหนึ่งในโลกโซเชียลว่า อยากให้ ผู้คนที่ฟังนะครับได้เอาไปลองคิดดู อาจจะมี ประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆก็ผมก็ดีใจที่ได้ทำมันขึ้นมา เพื่อให้เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับของเพื่อนๆพี่ๆหรือของน้องๆ คนที่ยังผ่านโลกมาไม่เยอะคนที่ยังต้องขอเงินจากพ่อแม่ใช้อย่างเงี้ยนะครับ ลองทบทวนกันดูนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ